เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
เพื่อเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของเสี่ยกวาง
ข้าได้เซ็นชื่อท้ายพินัยกรรมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อรับรองว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ตามที่ข้าได้ให้สัญญาไว้ทุกประการ
พี่เทวันครับ ทำไม
ไอ้เปิ้ลเป็นไรอ่ะ หน้าดำอย่างนี้
เฮ้ยตาขวางแบบนี้ ผีเข้าแน่ๆ
เฮ้ย
ข้ามารับเจ้า เสี่ยกวง
เฮ้ย เทพมรณะ
ผู้ตาย
วิญญาณเสี่ยกวงมีบาปหนา เห็นแก่ตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่มีใจเมตตา สมควรลงนรกโลกัน แต่ ถ้าเจ้ามีความดีมากพอที่ข้าจะอภัยให้เจ้าได้ เจ้าอาจจะรอด แต่เจ้ามีความดีอะไรบ้างล่ะ ไหนใครลองบอกสิ
สำรวม เขาเป็นเจ้านายแกมีความดีไหม
เอาเลยพูดเลย
จ่ายเงินเดือนช้าใช้งานเยี่ยงทาสความดีหรือเปล่าพี่
ไม่ได้ ขอเป็นคนครับไอ้โก้ มีไหม
โอ้ยได้ อีชอบตีหัวหมาด่าแม่เจ๊งหลอกเอาเงินคนอื่นได้ความดีหรือเปล่าวะเนี่ย
ขอตัวช่วยครับ ไอ้เงยทองมีไหม ไม่มีครับ
ถ้างั้น ก็สมควรแล้ว ที่เสี่ยกวงต้องไป ไปกันเถอะ เสี่ยกวง
เสี่ยกวง เสี่ยกวง เสี่ยกวงไม่ได้ ว่าไม่ยอมให้อีไป ถึงแม้ว่าอีจะไม่มีความดีงามให้พูดถึงได้เลย แต่ว่ามั่นใจว่าถ้าอีกลับตัวแล้วอีจะดีขึ้นกว่าเดิม
แค่คนเพียงคนเดียว คงไม่เพียงพอ
ไม่พองั้น ไม่ให้ไปเหมือนกัน
พวกเราไม่ให้ไปพวกเราให้เสียกวงไป เอาดิ
พลอยไปเลยไปเลย
เฮ้ยไอ้พลอยเป็นไงบ้าง
โอ๊ยเนี่ย โอ๊ย ฉันเป็นอะไรไปอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เทพมรณะเข้าสิง
ใช่
เฮ้ย
แล้วไปยังไง
เทพมรณะเทพมรณะไปแล้วเสียกวงก็รอดแล้วสิ
เฮ้ย
เสียกวงเสียกวงเสียกว เฮ้ย เสียกวงตายแล้ว
เสียกวงตายแล้ว
เสียนี่ขอให้เสียไปดีมาดีนะไม่ต้องห่วงคนข้างหลังรับรองพวกเราจะคิดถึงเสีย
อะไรกันโกตันนี่เสียใจจะติดอ่างเลยเหรอ
ใครเอาอะไรมาอุดจมูกว่าหายใจไม่ออกเว้ย
เฮ้ย
ไหนผีอยู่ไหนกูก็กลัวผีเหมือนกัน
เฮ้ยแกนั่นแหละ
เฮ้ย ผีอะไรเรายังไม่ตายเว้ย กินได้เต็มที่เลยนะไม่อิ่มไม่ต้องเลิกของไม่พอร้านไอ้ตันมีเยอะหยิบฉวยได้เลย
จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มาทำงานหรอกครับ พอดีได้ลาพักร้อน เลยมาเยี่ยมพี่เทวันเขา พอเห็นเสี่ยกวงเขาพยองมากเกินไป ผมก็เลยอยากสั่งสอนให้เขาลดอัตราความเห็นแก่ตัวลงมาบ้าง
ก็เลยใช้วิธีหลอกเสี่ยกวงว่าจะต้องตายเพื่อให้เขาได้เห็นความจริงใจจากคนอื่น
ๆแล้วพบกันใหม่นะครับคุณสาธุ
โชคดีครับ
นี่ ต้องขอขอบใจทุกคนนี่ทำให้เสียรู้ว่าความมีน้ำใจให้กันนั้นมันมีค่ามากกว่าเงินทองของนอกกายตั้งเยอะตั้งแยะ ก็เลยกว้านซื้อขนมจากกรุงเทพร้านอร่อยที่สุดมาทั้งเมืองเลยแจกจ่ายกันกิน เต็มที่เลยนะ
เสียใจดีจริงๆเลยนะ
เสียฉันอวยพรเลยนะขอให้อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
กินให้อิ่มเลยนะทุกๆคนกินให้อิ่มร่างกายได้แข็งแรงจะได้ทำงานเอาเงินมาใช้หนี้ที่ค้างสักที
อะไรเนี่ยไหนบอกเสียเปลี่ยนไปไงแล้วไหนอ่ะบอกน้ำใจแบ่งปันน้ำใจไหนอ่ะ
แบ่งปันกันหนี้สินมันคนละเรื่องกันเว้ยทุย โอ้ยรับรองเลยนะวันนี้ใครไม่มีจ่ายมีเห็นแน่เว้ย
อ๋อ
อย่าทิ้ง
ฉันอยากจะบอกกับนายว่า ฉันดีใจนะ ที่เราได้พบกันอ่ะ ก็ ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ ฉันจะได้เจอนายอีกไหม ก็เลยอยากจะบอก
พูดอย่างนี้เขินนะเนี่ย ผมก็อยากจะบอกคุณเหมือนกันว่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตผมนะ ก็คือการได้พบคุณนี่แหละ
ความตายวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราตลอดเวลา มันทำความดีและดูแลคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ในวันที่ยังมีโอกาสเถอะ สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ